Omegaverse คืออะไร เอาจริงๆ เพิ่งได้ยินคำเนี้ยครั้งแรกเลยจากดราม่าซีรีส์ในแอปนกอะเนาะแอปนกฟ้า บอกว่า เนี่ยนิยายแนวเนี้ย omegaverse ควรจะออกมาฉายออกมาทำจริง ๆ หรือเปล่า อืมเราก็สงสัยว่ามันคือแบบไหนกันแน่ พอไปหาดูเลยก็อ๋อพอเข้าใจแล้วมันคือจักรวาลผู้ชายท้องได้นั่นเอง แม่เมือง multiverse นั่นเองนะครับผม แต่ว่าก็ไม่ได้โหดแบบในเนนโนนะแบบว่าโอ้โหขนาดนั้นนะฮะเป็นซีรีส์รักแบบหนึ่งนั่นเอง แต่เรารู้สึกว่า พอไปดูข้อมูลแล้วอันนี้ลองผมวาดดูนะฮะก็วาดจากเขามาอีกทีนึงกันนะมันมีการแบ่งชนชั้นด้วยนะฮะมีการแบ่งเป็นกลุ่มของ ผู้ล่านะครับนักล่าแล้วก็ผู้ถูกล่าเนาะตาม step ของมันนะเนาะเขาก็ต้องแบ่งเป็นสามส่วนก็คือเป็นตัวอัลฟาเนาะอัลฟาเบต้าแล้วก็โอเมก้านั่นเองอัลฟานี่อภิสิทธิ์สุดอยู่บนหัวเลยเนาะเขาก็สามารถจะไปมีปฏิสัมพันธ์กับฝั่งของเบต้าแล้วก็โอเมก้าได้ทำให้โอเมก้าได้เป็นผู้ชายท้องได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวเบต้าอันนี้เป็นคนปกติไม่ได้มีความสามารถพิเศษนะครับไม่ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยขนาดจะทำให้ตัวโอเมก้าท้องก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าสิ่งที่น่าสงสัยที่สุดในจักรวาลนี้คือตัว โอเมก้านะโอเมก้านี่คือแบบว่าเวลาเขาต้องหนีเขาเองเขาจะปล่อยฟีโรโมนออกมาใช่ปะทำให้ตัวของ ข้างบนเราอัลฟาเกิดอาการอยากแล้วก็ทำให้มีปฏิสัมพันธ์กันนั่นเองนะครับผมโดยนะครับอีกความสามารถหนึ่งรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะของตัวโอเมก้าคือเขาสามารถเกิดอาการฮีสอาการซีสก็คืออาการถ้าเป็นสัตว์แบบแบบโหดๆแล้วก็อาการติดสัดนั่นเองแต่ว่าเขาก็มียาแก้นะถ้าเราถ้าเขาเนี่ยมีอาการเนี่ยเขาต้องกินยาแก้เหมือนอารมณ์กินยาแบบฮอสแปร์อะไรเงี้ยใช่ปะอ่าเขาก็กินยาแก้เขาจะหายได้แต่ถ้าตอนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้วพร้อมที่จะให้กลุ่มของอัลฟามีปฏิสัมพันธ์ด้วยเขาก็ปล่อยได้เลยนะครับผมแต่ว่าหากสมมติว่าทั้งสองเนี้ยทั้งสองกลุ่มเนี้ยเขามีสัมพันธ์แล้วใช่ไหมตัวของโอเมก้าเองเขาก็จะไม่สามารถไปมีอะไรกับคนอื่นได้อีกเลยนะครับเพราะว่าหากมีปุ๊บมันจะไม่ใช่ว่ามีอาการต่อต้านเนาะเกิดอาการวินหัวอาเจียนไม่สามารถทำอะไรเลยโอ้โห คือคุณไม่สามารถมีใครได้แล้วนะถ้าคุณตกหลุมรักเขาแล้วนะครับก็จะมีวิธีการของเขาว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเป็นเจ้าของยังไงอะเนาะเออถือว่าเป็นจักรวาลเรื่องหนึ่งที่เขาแปลกใหม่ดีอะเนาะแต่ ในความที่การจะทำออกมาเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งออกมาให้คนดูเนี่ยไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงเนาะ มันก็ดูแปลกๆต้องขอย้ำก่อนว่าจักรวาลตัว omegaverse นี้เป็นจักรวาลสมมุติที่ผู้เขียนเขียนขึ้นเขามีรูปโครงสร้างร่างกายของคนที่เป็น omegaverse ด้วยนะอ่าเราลองดูแล้วกันนะ แล้วคุณคิดว่า ซีรีส์แบบนี้ควรจะมีฉายให้ประเทศเราดูหรือเปล่าควรมีเกิดขึ้นไหมอ่ะเดี๋ยวลองคอมเมนต์เสนอแนะกันหน่อยเนาะอยากรู้เหมือนกันครับ